สวัสดีครับ FC ทุกท่านกลับมาพบกับอั๋นจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นก็จะพามารับชม 4 ประตูคันนี้เลย Next Gen XLS นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโปรเดียวกับ Motor Show เลยนะครับ ที่กำลังจะเริ่มวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือลูกค้านะครับถ้าอยากใช้เงินออกรถน้อยนะครับ เรามีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นนะครับแบบพร้อมแต่งนะครับได้แต่งเต็มแบบคันนี้นะครับออกรถเพียง 49,000 บาท ก็ได้ตกแต่งหล่อๆเท่ๆได้ 4 ประตูไว้ใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวอั๋นจะพาการรับชมของคันนี้กันดีกว่าเรามีการตกแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของราคาจัดจำหน่ายของ XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัวแต่งของ Victor เลยนะครับ เรามีการนะครับถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวของ Victor นะครับ กระจังหน้าตัวนี้ดีไซน์ของเขาไม่เหมือนใครเลย ก็จะมีในส่วนของไฟ LED 3 จุดด้านบนนะครับ พร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นซี่ตะแกรงนะครับ เป็นแบบเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้เป็นแบบความพรีเมียมด้านข้างนะครับของตัวกระจังเขาก็จะมีไฟนะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมฝั่งละ 2ตำแหน่งนะครับ ก็ทำให้กระจังหน้าดูโดดเด่นขึ้นไปอีก แล้วก็มีแผ่นเพจที่บอกนะครับว่าตัวของแต่งเนี่ยเป็นของแต่งของตัว Victor นะครับ จุดต่อมาเลยไฟหน้าโคมไฟหน้าเดิมของเราเป็นแบบ LED มาให้แล้ว พร้อมกับโคมด้านในที่เป็นแบบ Multi Reflector มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับที่เป็นรูป C-cam ด้วยตัวนี้นะครับช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้การส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆเลย ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว พร้อมครอบไฟตัดหมอกที่เป็นแบบตัวทรงแบบโครเมียม รวมถึงตัวกันชนด้านหน้านะครับที่เราใส่ครอบเข้าไปครอบกันชนหน้าเดิมออกไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมแต่อย่างใดนะครับก็จะได้ในเรื่องของชุดแต่งนะครับที่ทำให้ตัวรถของเราดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นนะครับที่สำคัญดูเท่ขึ้นด้วย มาพร้อมกับสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีเทานะครับ ตัวนี้ก็มีทำนะครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวที่เป็นแคร้งด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นออกแบบสีเทานะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลย คิ้วล้อ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ก็จะมีคู่หน้าและก็คู่หลังนะครับ ที่เราติดครอบทับคิ้วล้อเดิมนะครับล้อแม็กเดิมของเขาเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นิ้ว คันนี้เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 เป็นลายยอดนิยมเลยตัวนี้ก็เป็นมาเวลสีดำขีดด้านข้างที่เป็นแบบสีแดงนะครับ มาพร้อมกับตัวยาง Monster AT3 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นยาง all terrain นะครับ สเปคยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นยางที่เราใส่ในรถของ Ford กันนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของด้านหน้าก็จะมีดิสเบรกให้ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกให้มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกให้รวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ตัวบริเวณ กันสาดนะครับเราก็ติดตั้งให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันทั้งฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสาร ฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกนะครับรองเบ้ามือจับกันรอย บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับที่เรามีมาให้นะครับตัวนี้ก็กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระจกให้ด้วย เดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในของตัวรถนะครับตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะมี ตัวคาย central lock นะครับสำหรับเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เปิดนะครับให้สำหรับผู้โดยสารลงนะครับแล้วก็กระจกนะครับตัวนี้ด้านข้าง แล้วก็จะมีในส่วนของแผงคอนโซลของเรานะครับที่ทำเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทาแลมโบนะครับหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้ว หน้าจอดิจิตอลนะครับเรือนไมล์ของเรานะครับเป็นขนาดแบบ 8 นิ้ว รวมถึงมีพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วสำหรับรถฟอร์ดมีระบบไฟหน้าที่เป็นแบบออโต้มาให้แล้ว พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับ คันนี้ภายในของเราตัวเบาะนะครับ เบาะเดิมเขาเป็นเบาะผ้า คันนี้เรามีการอัปเกรดทำเป็นเบาะหนัง ตัวนี้หนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดง ลูกค้าสามารถเลือกลายหรือเลือกสเปคของตัวเบาะได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็มีการทำเป็นเบาะหนังรอบคันอีกเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดง ตัวนี้ก็มีในส่วนของ ISOFIX นะครับรองรับคาร์ซีทเผื่อบ้านไหนมีเด็กเล็กก็สามารถใช้งานได้ คิ้วล้อด้านหลังของเขานะครับ ตัวของตัว Victor บันไดเหยียบด้านข้าง เอาไว้เผื่อเวลาเราจะหยิบของด้านข้างตัวรถนะครับ เราก็สามารถปีน ขึ้นมาหยิบของได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องปีนล้อนะครับ ก็อาจจะการปีนล้อนี่ก็อาจจะลำบากทางฟอร์ดเราก็ใส่ใจมีการออกแบบที่เหยียบด้านข้างมาให้ รวมถึงกันชนท้ายก็มีมาให้นะครับ กันชนท้ายเดิมๆก็จะเป็นตัวกันชนเขาสีเดียวกับตัวรถนะครับ มียางอะไหล่ให้อยู่ที่ด้านล่างนะครับ โลโก้ฟอร์ดตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็ liner ของฟอร์ดเราเลยนะครับ ตัวนี้มี liner นะครับ เผื่อเวลาเราวางของอะไรนี่ก็ไม่ต้องกลัวว่ารถเรามีริ้วรอยนะครับ ภายในก็จะมีในส่วนของตัวหูนะครับ เอาไว้มัดเชือกต่างๆนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับ ขอบกระบะ liner ทั้ง 3 ด้านก็มีมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ของตัว XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เรามีให้เลือกทั้ง 4 ประตู และก็ตัวแคปเกียร์ออโต้เลยนะครับ ตอนนี้อย่างที่อันบอกนะครับ XLS เนี่ยยอดจัดจำหน่ายดีมากๆเลยนะครับ ได้ 4 ประตูไว้ใช้งานพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนราคาเพียงไม่ถึง 900,000 บาทนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อยากได้รถแต่งพร้อมขับขี่แบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ เพียงแค่โทรเข้ามาหาอันนะครับ ที่เบอร์ 085-0555-985 นะครับอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้า พร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ